เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul นะ วันนี้อยู่กับยูมิจิกะพันปีนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้เอาตัวนี้มารีวิวนะ ก็เลยเอามาสักหน่อย ยูมิจิกะพันปีรูปแบบยมทูตสังหารหน่วยศูนย์ครับ SP แรง <coughs> 872 ครับ แล้วก็มีลิงก์ที่ดีมากนั่นก็คือลิงก์ติดสถานะSP จะแรงขึ้น 40% นะครับ 40 ก็ถือว่าเยอะนะ พอโดยทั่วไปตัวปกติ SP ติดสถานะมันจะเป็น 80 ใช่ไหมของยูมิจิกะมันจะแรง 40 นะฮะ สำหรับลิงก์นะ และเมื่อไปบวกกับ ability มันก็เลยกลายเป็น 120 ครับยูมิจิกะตัวนี้ก็ถือว่าแรงมากระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็น่าจะสู้ meta ปัจจุบันไม่ได้นะ ตัวนี้ตีใกล้ครับ แล้วก็มีดูดเลือด ลุกกินนั่นแหละ ถ้าเรียกลุกกินหลายคนอาจจะงงนะ ถ้าเรียกดูดเลือดน่าจะเข้าใจกัน skill passive นะครับหลบหลีกฉุกเฉินบวก1 skill กว้างครับ 20% แล้วก็ยกเลิกการ์ด ability ครับ ไม้ตาย 60 ครับ ลดคุณทำแรง 12 ครับ ไม่ติดช็อต 100% ครับ เมื่อเล่นข้างนอกครับ ก็แรงฮิต2เมื่อลงดันกิวจะกลายเป็นฮิต3ครับ ดันกิวจะแรงขึ้นเยอะครับ ลดความเสียหายที่ได้รับจากยมทูต 20% ครับ ถึงขึ้น 20% เมื่อเจอยมทูตนั่นแหละ ตัวละครสีม่วงติดสถานะได้ง่ายขึ้นครับ ไม่ระบุสายแต่ระบุสีนะ <coughs> ถ้าสีแดงบวก 10 ครับ แล้วก็เมื่อลงดันกิวจะกลายเป็น 30 ถ้าสีแดงก็คือนี่แหละ ถ้าตีปกติ skill 1 skill 2 skill 3ไม่รวมไม้ตายนะฮะ ลดค่าป้องกัน super armor คุณสมบัติผู้สังหารบวก 30 เมื่อลงดันกิวจะกลายเป็น 50 หมายความว่าถ้าเราเจอกับหน่วยศูนย์นะครับเขาจะสังหารแรงขึ้น 50% แจ๋ววะล่ะ 50% แล้วก็เมื่อศัตรูติดสถานะแรง 120 นะครับ อันนี้รวมลิงก์นะ ก็ถือว่าแรงมากนะ แรงมาก ที่3 120 420 420 แล้วก็จะมีพวก คุณสมบัติผู้สังหารกับท่าโจมตีสีแดงด้วยครับ คือเมื่อลงดันกิวจะแรงเลยแหละ แต่ไม่ได้ลงดันกิวก็คือหายไป1ฮิตหายไป1นะครับ เดี๋ยวลองมาเล่นกัน ยูมิจิกะก็ใส่ ของเกี่ยวกับโยมทูตนะครับแต่ไอดีนี้ผมไม่ค่อยมีนะ ก็ใส่เป็นถ้วยบดชานะอย่างหนึ่งละไอตารองหัวหน้าอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ ยาชูกำลังนะอีกอย่างหนึ่งใส่ลิงก์ประเภทลดคุณไทม์แรงนะครับหรือว่าลดคุณไทม์แรงแล้วก็ความเสียหายแรง หรือว่าลดคุณไทม์แรงเลือดเต็มนะฮะแล้วแต่เราจะเลือกใช้เลยเดี๋ยวไปลองเล่นพี่ยูมิจิกะกันเลยดีกว่า พ่อหนุ่มหน้าหวาน จริงๆเขาน่าจะเป็นLG นะฮะสำหรับยูมิจิกะ แต่ในการ์ตูนเรื่องนี้เขาไม่ค่อยได้แบ่งแยกนะแต่เหมือนยูมิจิกะมันจะแบ่งแยกนะ <laughs> เวลามันสู้กับไอ้ตัวนั้นน่ะฝั่งอะไรคะ แหม่ ยูมิจิกะ ไม่มีใครล้อเราเราก็ไปล้อเขาซะงั้นแหละ skill หนึ่งชึบ โอ้กว้างด้านหน้าแต่ไม่ไกลมาก skill 2ปล่อยพลังค้างครับแล้วกดปุ๊บแล้วเราก็ปล่อยไปเลยครับมันก็จะปล่อยค้างไปครับ skill 3ทั่ว map ครับ skill 1กว้างด้านหน้า skill 2ปล่อยค้างครับ ออกได้เมื่อการขยับหนีนะหลบหลีกหนีมันก็จะสามารถออกจาก skill 2ได้ เฮ้ยทำไมไม่โดน skill 1ไม่กว้างนะ ก็ skill 1ไม่ค่อยกว้างนะอันนี้คือข้อเสีย skill 2ผมมองว่าดีแล้วครับแล้วก็ตัวมันก็แรงอยู่แล้วครับ skill 2เหมาะมาก skill 1อาจจะแคบไป skill 3กว้างปกติก็คือทุกอย่างดีครับยกเว้น skill 1อาจจะดูด้อยไปนิดนึง skill 2คือดีจัดอะเห็นไหมดีมากอะ ไปดูไม้ตายครับ โอ้ สีทำลายที่57เหรอ แล้วก็ฟัน แต่ไม่ได้ใช้พลังนะฮะไม่ได้ใช้พลังของดาบความวิญญาณ ภาคนี้พี่แกได้ใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้ผมก็ไม่ได้ติดตามนะ สงสัยผมต้องไปเริ่มดูใหม่ละเพราะผมอ่านในมังงะนี่มันก็นานมากๆแล้วนะฮะ อุ๊ยไอ้ยาโดนแผลชะกันเลยไม่เป็นไรนี่แน่ ก็ยูมิจิกะก็เหมาะสำหรับ ดันกิวหน่วยศูนย์ระยะใกล้นะครับ ซึ่งปัจจุบันจะยังได้ใช้ไหมเดี๋ยวต้องขอดูก่อนนะ รับของ เริ่มมายังไม่ได้รับของอะไรเลย แป๊บนึงครับเข้าไปที่สมุดภาพครับ หน่วยศูนย์ ระยะ ใกล้ โอ้ปัจจุบันก็จะมีมายุริแล้วครับ ลูเคียด้วยครับ แต่ถ้าเราไม่มีมายุริกับลูเคียเราสามารถใช้ยูมิจิกะได้นะฮะ แล้วก็ตาเกียวราคุนี่ยืนข้างครับซึกิชิมะยืนข้างครับ โทชิโร่เขียวครับยืนหลักได้ครับก็จะอยู่ main เดียวกับ อีเจ้านี่เลยยูมิจิกะเลย ส่วน ลูเคียกับมายุริก็อยู่ meta ไปนะครับสำหรับ หน่วยศูนย์นะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ยูมิจิกะนะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับพอดีผมไม่ค่อยว่างยังไงวันนี้ ผมมี ผมว่าจะจัด tier list อยู่แต่ไม่ใช่ tier list ของทุกตัวนะ น่าจะไล่เป็นผู้สังหารไปครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสวัสดีครับ